อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยครับ
สวัสดีครับพบกับผมช่องรถบรรทุกทรัพย์สมบูรณ์นะครับ วันนี้จะมา เช็ด คราบกระจกนะครับที่ฝังแน่นดูว่าจะออกหรือไม่ออกเห็นไหมครับ เป็นคราบ เหลืองๆนะเห็นไหมครับ นี่ครับ น้ำยาที่ใช้ นี่เลย เราจะมาทดสอบดูน้ำส้มสายชูนะครับ มาลองขัดกันดูนะครับ ลองดูว่าจะออกหรือไม่ออกนะครับ ผมใช้น้ำยาหลายยี่ห้อนะครับไม่ออกครับ ลองน้ำส้มสายชูดู ขัดดูนะครับผมใช้ตัวช่วยนะครับรถมีอายุเก่าตั้งจะพอ30 ปีนะครับ ถ่ายมือเดียวนะครับขัดไปด้วยถ่ายไปด้วย ครับผมขัดมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ กระดาษทรายที่ใช้เป็นกระดาษทรายเบอร์ละเอียดที่สุดนะครับเบอร์1,000นะครับ1,200ก็ได้นะครับ1,200จะละเอียดกว่านี้นะครับ รถอายุมันเก่าแล้วนะครับเมื่อกี้ผมมาลองผ้าเช็ดดูทำท่าจะออกผมเลยเอากระดาษทรายมาช่วยนะครับ ขัดไปเรื่อยนะครับ หลังจากเราขัดไปแล้วนะครับมาดูผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ออกนะครับปรากฏว่าออกนะครับ ดูกระจกนะครับ ใสไหมครับ เป็นไงครับ ครับส่องด้านในครับ นี่ครับผลลัพธ์ที่ได้ครับ ออกนะครับ แต่ใช้เวลาขัดหน่อยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ